คลิปนี้เรามาดูวิธีการลบไฟล์ขยะใน Windows สิบ กันนะครับ ยิ่ง Windows หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มีไฟล์ขยะน้อยเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ และมีส่วนสำคัญในการแก้ปัญหานะครับ คอมช้าคอมอืดนะครับ การลบไฟล์ขยะใน Windows สิบ ก็จะช่วยได้เยอะมากเลย โอเค ก็ก่อนการลบไฟล์ขยะทุกครั้งนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาเช็คตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ให้เข้าไปที่ This พี ซี จากนั้นเข้าไปที่โฟลเดอร์ของดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้เลย โอเค คนส่วนมากนะครับที่ดาวน์โหลดหนัง ดาวน์โหลดเกม ดาวน์โหลดงาน หรือว่าดาวน์โหลดทุกสิ่งมานะครับ มักจะมาอยู่ในโฟลเดอร์ของดาวน์โหลดเนี่ยแหละครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ที่สำคัญบ้างนะครับ และไม่สำคัญ ก่อนลบไฟล์ขยะทุกครั้งนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆย้ายไฟล์ที่สำคัญที่เพื่อนๆยังใช้งานอยู่นะครับไปไว้ที่อื่นก่อน เพราะว่าการลบไฟล์ขยะนะครับ มันจะลบไฟล์ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี้ด้วยนะครับ ก็ให้เรานะครับย้ายไฟล์ที่สำคัญไปไว้ในไดรฟ์อื่นก่อนนะครับ ที่เราสะดวกต่อการใช้งาน อ่า โอเคเนาะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับย้ายไฟล์ที่สำคัญไปแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการลบไฟล์ขยะใน Windows สิบ เลย ก็ผมจะมาแนะนำนะครับ สี่ จุดในการลบไฟล์ขยะที่ปลอดภัยนะครับ และสามารถลบไฟล์ขยะได้จริง ให้กดตามได้เลย จุดที่หนึ่งนะครับ เราจะลบไปที่ Disk Clean Up นะครับ ให้เข้าไปที่ This พี ซี ก่อน จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับคลิกขวา Drive C นะครับ และกดไปที่ Property ตรงนี้เลย โอเค จากนั้นมันจะมีตัว Disk Clean Up ตรงนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Disk Clean Up เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดตรงนี้อีกหนึ่งทีนะครับ Clean Up System File นะครับ ตรงนี้เลย โอเคครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ขยะที่เราสามารถลบออกได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ติ๊กตรงนี้ให้หมดนะครับ ติ๊กให้มันเป็นถูกในลักษณะนี้เนาะ ติ๊กถูกให้หมดนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดโอเคเลย และกดลบไฟล์ขยะนะครับ หรือว่า delete ไฟล์ตรงนี้เลย จากนั้นตรงนี้ให้เรารอมันลบไฟล์ขยะนะครับ อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ จะช้าหรือไวขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ของเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเค ถ้าเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้เนาะ ให้เรากดโอเคตรงนี้ได้เลย และนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับในการลบไฟล์ขยะในส่วนของ Disk Clean Up นะครับ ต่อไปนะครับให้เราเข้าไปที่ Drive C เลย และกดไปที่ Windows นะครับ ตรงนี้เลย โอเค จากนั้นให้เลื่อนลงมานะครับ ดูตรงโฟลเดอร์ที่เขียนว่า temp นะครับ temp ในลักษณะนี้ temp นะครับ temp ให้กดเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บรวบรวมไฟล์ขยะไว้ตรงนี้นะครับ เราสามารถกด Ctrl A เพื่อเลือกไฟล์ขยะทั้งหมดได้นะครับ จากนั้นกด Shift Delete ได้เลย และกด Yes นะครับ ตรงนี้เพื่อยืนยันการลบไฟล์ขยะนะครับ ตรงนี้นะครับไฟล์ขยะบางตัวมันไม่สามารถลบได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราลบเท่าที่ลบได้นะครับ ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับ และกด Skip เลย โอเค จะเห็นได้ว่านะครับ ลบไปเยอะเลยนะครับสำหรับไฟล์ขยะในโฟลเดอร์ temp นะครับ ต่อไปนะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ temp อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เก็บรวบรวมไฟล์ขยะเหมือนกันนะครับ เราจะทำในหน้าไหนก็ได้นะครับทำในหน้าไหนก็ได้ทำหน้าจอหลักแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่ Windows กับปุ่ม R พร้อมกันนะครับ กดไปเลย Windows R ปึ๊บ อ่า มันก็จะมีคำสั่ง run ขึ้นมาในลักษณะนี้เนาะ และตรงช่องนี้นะครับให้เราพิมพ์คำว่า percent temp percent นะครับอ่าก็จะเป็น percent temp แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในรูปแบบนี้นะครับ พิมพ์ให้ตรงนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่พิมพ์ตามนี้เลย เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้กดโอเคเลยปึ๊บ อ่าก็จะเป็นโฟลเดอร์ temp ตัวนี้จะอยู่อีกที่หนึ่งของเมื่อกี้นะครับ แต่ก็จะเป็นในลักษณะของไฟล์ขยะเหมือนกัน ให้เรากด Ctrl A เพื่อเลือกทั้งหมดเหมือนเดิมเลย จากนั้นกด Shift Delete เพื่อลบไฟล์ขยะนะครับ และกด Yes เพื่อยืนยันการลบไฟล์ขยะปึ๊บ โอเค มันก็จะมีไฟล์บางตัวเนาะที่ไม่สามารถลบได้นะครับ ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับ และกด skip เลยปึ๊บ อ่ากดอีกหนึ่งทีนะครับ และกด skip ปึ๊บ อ่ากดอีกทีนะครับ skip ปึ๊บ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ สาม จุดในการลบไฟล์ขยะนะครับ จุดที่ สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นจุดสำคัญเลย ให้เราเข้าไปที่ปุ่ม Start นะครับ ตรงนี้เลย จากนั้นเข้าไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ หรือว่า Setting กดเข้าไปเลย กดไปที่ System นะครับ ตรงนี้เลย หัวข้อแรกเลย โอเค และให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่ Storage นะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ มันจะใช้เวลาประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ ให้รอสักครู่เนาะ โอเค เมื่อนิ่งแล้วนะครับ แสดงว่าประมวลผลเสร็จแล้ว ให้เรากดเข้าไปที่หัวข้อ temporary file นะครับ ตรงนี้เลย กดเข้าไปเลยครับ อ่า ก็ตัวนี้จะเป็นลักษณะของไฟล์ขยะเนาะ จะมีหลายรูปแบบเลย เพื่อนๆนะครับ อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ ก็เนื่องจากผมเพิ่งลบไฟล์ขยะไปนะครับ มันก็เลยเหลือน้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนานๆลบนะครับ มันก็จะมีไฟล์เหล่านี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ให้เพื่อนๆนะครับทำการติ๊กถูกให้หมดนะครับ อ่า ติ๊กถูกในส่วนนี้ให้หมด ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อไหนก็ติ๊กถูกได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถลบไฟล์ขยะในส่วนนี้ได้หมดเลย จากนั้นนะครับให้มาสังเกตตรงด้านขวามือนะครับ ตรงนี้จะเป็นขนาดไฟล์ของไฟล์ขยะในแต่ละหัวข้อเนาะ อ่า เมื่อเราติ๊กถูกหมดแล้ว ให้เรากด remove file ตรงนี้ได้เลย อ่า ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเองนะครับ ถ้าไฟล์ขยะของเรามีไม่เยอะนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นเป็นศูนย์ในลักษณะนี้เนาะ แสดงว่าตอนนี้นะครับ ทางคอมพิวเตอร์ได้ทำการเคลียร์ไฟล์ขยะใน Windows สิบ ออกให้เราแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ไฟล์ขยะของ temporary file นะครับ เราสามารถตั้งเวลาการลบได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างดีเลย ให้เรากด back ก่อน อ่า จากนั้นนะครับ ถ้าเราจะตั้งเวลาลบไฟล์ขยะของ storage ตรงนี้นะครับ ให้เรามากดตรงนี้เป็น on นะครับ ถ้าใครปิดอยู่นะครับ off ในลักษณะนี้ก็เปิดเป็น on นะครับ จากนั้นมากดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า เราสามารถตั้งเวลาลบไฟล์ขยะได้จากตรงนี้เลย เลือกวันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง วัน สิบสี่ วัน สามสิบ วัน หกสิบ วันนะครับ และ never ไม่ต้องตั้งเวลาลบไฟล์ขยะนะครับ ก็ตรงนี้เพื่อนๆ ตั้งตามความเหมาะสมของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แต่ผมตั้งไปที่ สามสิบ วันเนาะหนึ่งเดือนผมอาจจะให้คอมพิวเตอร์นะครับลบไฟล์ขยะแบบอัตโนมัติ หนึ่ง ครั้งนะครับ ในลักษณะนี้เลย ก็จริงๆแล้วไฟล์ขยะนะครับ เราสามารถลบเป็นประจำได้เลยนะครับ ยิ่งมีไฟล์ขยะน้อยเท่าไหร่นะครับ คอมพิวเตอร์ของเราก็จะทำงานได้ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเลยในการช่วยแก้ปัญหาคอมช้าคอมอืดนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคคอมและการทำงานของเพื่อนๆด้วยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการลบไฟล์ขยะใน Windows สิบ นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ใช้งาน Windows สิบ นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ